Bounce. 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 I got a bottle.
ยินดีต้อนรับสู่ Manchester United Story บทสรุปแฟรงกี้ เดยอง ฟาบิโอ โรมาโน ทวิตล่าสุดบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในด้านของเดยอง เขายังไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากทีม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาร์เซโลนาตกลงกันได้แล้วรวมค่าธรรมเนียมบวกส่วนเพิ่มเติมคือ 85 ล้านยูโร และล่าสุด The Athletic สื่อระดับ tier หนึ่งรายงานว่า บาร์เซโลนาได้บอกกับแฟรงกี้ เดยองว่าพวกเขาต้องการให้เขาย้ายออกจากสโมสรบาร์ซ่าเพื่อเข้าร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เข้าใจกันว่าผู้บริหารของบาร์ซ่าได้แจ้งเดยองว่าพวกเขาจำเป็นต้องขายที่จะให้สมดุลกับค่าแรงที่มากเกินไป ซึ่งนำไปสู่ความยุ่งยากในการลงทะเบียนการเซ็นสัญญาใหม่กับราฟินญา บาร์เซโลนากำลังพยายามเกลี้ยกล่อมเดยองว่าการย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ดจะเป็นการย้ายทีมที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพของเขา และในขณะที่พวกเขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถ แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจมากกว่าจะเป็นกีฬา ปัจจุบันยังไม่ชัดเจนว่าเดยองจะเดินทางไปร่วมทีมกับบาร์เซโลนาในทัวร์พรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาหรือไม่ คิดว่าบาร์เซโลนารู้สึกว่าข้อเสนอของยูไนเต็ดเป็นจำนวนเงินที่ดี และพวกเขาต้องการขายอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่ยังคงซับซ้อนเนื่องจากบาร์ซ่ายังคงค้างค่าเหนื่อยเดยองอยู่ถึง 17 ล้านยูโร ซึ่งคาดว่าจะยังคงทำให้ข้อตกลงหยุดชะงัก ยูไนเต็ดส่งคณะผู้แทนไปยังบาร์เซโลนาเพื่อเจรจาแบบตัวต่อตัวเกี่ยวกับการลงนามของเดยอง บาร์เซโลนาเซ็นสัญญากับเดยองจากอาแจ็กซ์ด้วยค่าตัว 86 ล้านปอนด์ในปี 2019 และตั้งแต่นั้นมาเขาได้ลงเล่นในลีกเกือบ 100 นัดให้กับสโมสรคาตาลัน อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาทำให้อนาคตของเดยองถูกแขวนให้อยู่ในดุลด้วยหนี้สินจำนวน 1,000 ล้านปอนด์และการควบคุมการจัดการและการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด ภายใต้เทนฮากเดยองเป็นหนึ่งในดาวที่ส่องแสงในฝั่งของอาแจกที่เข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในปี 2018 ถึง 2019 ซึ่งพวกเขาเอาชนะเรอัลมาดริดและจูเวนตุสไปถึงช่วงหลังของการแข่งขันได้